สวัสดีครับผมวันนี้ มาเจอกับรายการใหม่ของผมที่ผมเพิ่งสมัคร และวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กับน้อง ชื่อก็มีอยู่นะครับชื่ออะไรชื่อรายการชื่อช่องชื่อว่า Bank 4 Gamer TV นะครับแล้ววันนี้จะมาเล่น Minecraft กัน โฟกเข้ามาครับโฟก ค้าง โฟกเกิดไหนอ่ะอย่าบอกนะว่าเกิดข้างล่าง ใช่ปะ อยู่ไหนอะ น่าอยู่ไหนอะเห็นพี่ปะ พี่อยู่ข้างบนอะ พี่อยู่ไหนอะ
อะไร
แบบกระโดดไงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างไหนเงยฟ้าเอ้ยเงยหน้าก่อนดี ขออนุญาตแป๊บนะครับขอตัดคลิปก่อนหนึ่งแป๊บนะครับ โอ้ยมาต่อกันเลยนะครับวันนี้เราก็ไปเจอคุณโฟกนะครับมันแอบอยู่ในเที่ยวในป่านะครับขอเสียงคุณโฟกนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อโฟกครับ
นะครับไป เล่นด่านนะครับ ไปครับคุณโฟกนำนะเอ้ยอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวขออนุญาตปรับก่อนเพราะว่ามันจะได้เกิดกันตรงนี่ ดำ เห็นเตียงไหมลุกดิ โอเคครับ ไปครับพี่น้อง โฟกนำครับ ก็พูดได้มั่งนะครับไม่ต้องมาเงียบเงียบครับดำ
แล้วผมจะมาสอนเล่น Minecraft นะครับเล่นง่ายๆครับ กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยว ไปมึงไปตายดำ มึงตายถึงจะขึ้นมาได้เว้ย อันนี้ผมใช้เข็มทิศในการหาที่เอ้าล่วง โฟกครับรอผมนะครับ ไปครับฆ่าตัวตายครับ เฮ้ยรอด้วย รอด้วยดิ อะไรเนี่ยมันต้องขุดอย่างนี้ นี่ต้องขุดลงไป2 อัน 3 อัน ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอประทานโทษทีนะครับ เพราะว่าผมมือใหม่ผมกากใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ขี้
ผมเล่นมาก่อนใครทั้งนั้น
ครับอันนี้จะมีคำหยาบนิดหน่อยขอโทษนะครับเพราะว่าน้องมันกวนเสิร์ฟมากเลยครับ ไปพก เฮ้ย ไอ้ยะไอ้ยะ เฮ้ยเฮ้ย ถ้าใครจะมาคอมเมนต์กากก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะผมมือใหม่พี่ต้องเข้าใจครับ อู้แมน แมน อุ้ยตกใจ ต้องเล่นแมปนี้ให้จบนะครับอาจจะไม่ทันจบนะครับเพราะแบตคุณโฟกเขาจะหมดแล้ว แบตกระโปกหมาพี่ เดี๋ยวเท่าไหร่โฟกแบต หมดแล้ว
ใครอยากด่าพ่อผม
มึงอย่าบ่นโฟก นะครับผม
ด่าพ่อผมผมจะมาเล่นด้วย
ไม่จากเขาเหรอ อ่ะ
ตกที่ไหนมา
ก็ผมตก YouTube เฮ้ยเหนื่อยใจ ใจจริงๆ
งั้นหนูมีทางขึ้นตรงไหนอะ
อย่าขี้โกงครับ นี่ทำไมพี่ตายเข็มทิศพี่ไม่หายวะ
ตกแล้ว
เฮ้ย เอาเข็มทิศหายแล้วไปครับคุณโฟก ไปครับ ไปครับ ไปครับเฮ้ย อ่ะ ไอ้ดำ ดำ อ่ะ เฮ้ยมันมีทางขึ้นได้นี่ว่าอะไรเนี่ยไปครับคุณโฟกครับโอ้โห อาจจะเล่นกลากไปสักนิดนึงไม่นิดนะครับเยอะเลยแหละ งั้นขอประทานโทษขอกรุณาเปลี่ยนแมปก่อนนะครับขอตัดเป็นก่อนนะครับผมนะครับแล้วก็มาต่อกับอีกด่านหนึ่งนะครับชื่อด่านอะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้ครับไปครับคุณโฟครับ
ด่าน
คุณโฟครับ
ไฟ ด่านไฟพิฆาตมหามุนีนะ
ครับผม มหาเวลาเหรอครับคาโบนาร่าเหรอครับ
เป็นด่านที่กากมาก
มันเป็นด่านที่ยากนะครับเพราะว่า คุณอย่าพูดมากครับคุณรีบไปครับ
เหมือนง่าย
นี่ครับด่านง่ายครับดูเห็นเขานอนตายไหมครับ วิ่งกระโดดลงกระจกแก้ว นี่ครับตอนนี้ยากที่สุดที่ผมเคยเล่น คลิปอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันเป็นที่ผมยังไม่เคยเล่นนะคุณเข้าใจปะ ทุกคนคงเข้าใจนะครับ เราก็ถ่ายคลิปครั้งแรก เราก็อยากให้มีคนมาช่วยซับตะไคร้มาลงมาไลค์แต่ผมทำไม่เป็นไงใครจะดูผมได้อะเนี่ย คลิปผมไม่ดังอย่างพวกเขาอะเข้าใจปะ ยากก็ยากไงโฟก อย่าบ่นเด้อ ไปเอ้า <laughs> บ่นยากจริง เอาไป ฮึบ อ๋อครับขอเปลี่ยนแมปนะครับ
แบบเดิมมันดีกว่า
จุ เอา เดี๋ยวนะ โอ้แมนโฟกเข้ามาครับ เกิดไหนครับ เกิดในครับโอ้โหกระตุกกระตุก โฟกซอมบี้
หนีเร็ว
ไปหนี โฟกครับ ขอเข้าน้ำก่อนครับโอเคครับ จะเป็นด่านเลเป็นด่านไอ้ฟอนี่ดิ อย่าดื้อดิ
มีน้ำ
ด่านเป็นด่านเลเวลนะครับมึงก็อย่าพุ่งกับโฟก อันนี้เลเวล5อันนี้เลเวล6โอ้ยโฟกอยู่นู้นเร็วตั้งแต่เลเวล1ตามมา ผมอาจจะกระตุกนะครับเพราะผมอัดคลิป นี่ครับด่าน1บาโฟกตามมา เลเวล1มาพร้อมด่านมืดตื้อครับ โอ้ด่านมืดตื้อครับ โอ้ยมืดตื้อครับมืดตื้อมืดตื้อจริงมืดตื้อมืดตื้อเข้าได้
ผมจำเข้าไปไม่ได้
ก็เดินมาดิ อะไรเนี่ยเล่นเป็นไหมน่ะ
อ๋อ
เห็นคิดว่าพี่เห็นปะล่ะ มันก็เล่นแบบอันดำๆนั่นแหละถือทอสก็ไม่ช่วยหาอะไรเลย พยายามปักตรงที่มันแบบไปได้ อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เฮ้ย เอาโฟก ดูนะฮะไม่เลเวล3นะครับพี่น้องไปเร็ว
เราผ่านแล้วนะ
โอ้โหได้ครับ
เราด่าน
ไปดิ ขอแล้วครับคุณโฟครับผม
เลเวล4 แล้วนะครับผมอะ เลเวล4แล้ว
เลเวล3ไหมฮะ
ไม่อยาก
อย่าคนตีนโฟก เดเจอเจอ เจอ เจอ เกลียดตรงนี้อ่ะไม่ชอบ นะครับชื่อคุณโฟกตายกันครับตายเพราะสาเหตุโง่ โฟกกันแล้วดิโหพี่ผ่านแล้วเนี่ย โฟกเร็ว โอ๊ะ งั้นเดี๋ยวผมมา
ผมเลเวล4 แล้วครับ
มอง ว้า อะไรเนี่ย
ผมเลเวล4แล้วครับ
อย่าหลอนดำ
ผมเลเวล 6 แล้วครับ
เอาทำไมผมอยู่ล่างอ่ะ ใครเล่นแบบนี้ก็ช่วยอธิบายด้วยนะครับว่าผมกากครับ โฟกทำไมพี่มาอยู่ข้างนอกวะ โฟกพี่อยู่ข้างนอกวะ ครับ ไอเบนก็ไปอันนั้นไง เอาใบ แป๊บนึงนะอะไรนะแม่ ก็ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้แม่ผมนั้นเรียกนะครับถามว่าพี่ไปไหน ผมอะไรเนี่ย อุ้ยแมปใหญ่ว่ะ เฮ้อเฮ้อ โฟกเลเวล4แล้วเร็วๆเฮ้ยไม่เอามืด ไม่เอามืด ไม่เอาต้องกลับไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ก็อาจจะได้ประมาณสัก10 นาทีนะครับเพราะว่า ผมเล่นกากอะทำไงได้ นี่ครับเลย5โฟก โอ้โห มืดว่ะ ด่านเอ้า โซ่โฟก ว้าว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  อุ้ยรู้ ไม่ขำ ยังไงก็ไม่ขำ ขอโฟกมานี่ก่อนเอ้าออกไหมอะ อยู่มาอยู่ตรงไหนอะอยู่ที่เดิมมันอะ
ไปไม่ได้
มาอยู่ออกตายดิฆ่าตัวตาย
ข้ามไม่ได้
มันก็มีรู เดี๋ยวเราจะทำกระดานเสร็จยัง
หาอยู่
โอ้โห อะไรเนี่ย ก็บอกให้หารู จบไหม อีเหี้ย โทษนะครับที่พูดคำเหยียดมากไปอยู่นิ่งพกเอาเนี่ย ก็หันหน้ามาหาพี่ เนี่ยต้องเย็น สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี วันนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับโฟครับพูดหน่อยเอ้ยพูดหน่อยครับคุณ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
ไม่กดไลค์ผมไม่ให้เงินครับ
ไม่ ให้เงินอะไรโอ๊ยขอโทษทีเอ้ยว่าขอจบคลิปเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ